สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ และนี่ก็คือช่อง imochy Channel นะฮะช่องเพื่อคนดูทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปที่มีสาระแบบเช่นเคยที่เป็นสาระแก่มวลมนุษยชาติ วันนี้นะฮะคือในระหว่างที่ผมกำลังนั่งขี้อยู่เนี่ยนะครับผมก็กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะทำคอนเทนต์อะไรลงช่องดี ซึ่งก็เหลือบไปเห็นเจ้าตัวน้อยตัวนี้นะครับซึ่งท่านผู้ชมจะยังมองไม่เห็นหรอกว่ามันคืออะไรนะครับเพราะว่ากล้องมันยังไม่โฟกัสนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ขึ้นมาให้นะครับไป มันก็คือ SD card นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย SD card เนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบใช่ไหมครับคำถามก็คือว่าเราจะซื้อ SD card ประเภทแบบไหนให้เหมาะกับสายงานของเราดี บางคนเนี่ยนะครับซื้อ SD card ไปถ่ายวิดีโอไม่ได้นะครับ บางคนซื้อ SD card ไปแป๊บเดียวพัง เดี๋ยวก็ลงรูปไม่ได้นั่นนี่โอ้ปวดหัว ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ SD card ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ เรียกได้ว่าใช้กันมาแบบถึกทนยาวนานกันเลยทีเดียว บอกก่อนว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะ ในคลิปนี้ก็ใช้งานเอง เจ็บเอง แล้วก็ผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะต่อคนที่กำลังเลือกซื้อกล้องได้แล้วใช่ไหม เราทำคลิปเกี่ยวกับกล้องเกี่ยวกับเลนส์มาเยอะมากนะครับ แต่ว่าเฮ้ยพอเราจะเลือกซื้อ SD card เนี่ย จะซื้อ SD card ตัวไหนดีล่ะที่ทีเดียวจบบางคนสายวิดีโอเลยนะครับ มันก็จะมี SD card ที่เป็นตัวโปรของวิดีโออีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง SD card กันครับ หลังจากที่เราพูดเปิดแบบทางการแล้วนะเราจะเริ่มเข้าสู่ความเป็นกิมมิคของช่องเรานะก็คือง่ายๆ สบายๆกับพูดบ้านๆนะครับผมไม่มีการทางการอะไรทั้งนั้นนะสำหรับคนที่ต้องการความเป็นทางการนะครับคลิปนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคนเนาะอันดับแรก SD card ที่ผมยกขึ้นมานะครับตัวที่ผมใช้อยู่นะไม่ได้บอกว่าตัวนี้มันดีที่สุดแต่ว่าผมใช้อยู่ก็คือจากค่ายของ SanDisk นั่นเองนะครับ SanDisk เนี่ยเอาจริงมันค่อนข้างที่จะโด่งดังเลยนะในเรื่องของตลาด SD card อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถูกดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆ แล้วก็ในหลาย ๆ ที่ที่ขายอุปกรณ์ IT เนี่ยไม่ว่าจะเป็น JIB Advice หรืออะไรต่าง ๆ นานาเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของ SD card เนี่ยทุกร้านผมกล้าพูดได้เลยนะว่าทุกร้านจะต้องมี SanDisk นะครับอยู่ในร้านแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น micro SD card ที่ใช้กับพวกกล้อง compact หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์ Android ที่ใช้ SD card นะฮะ SanDisk เนี่ยก็ถือว่าโอเค แล้วก็ในเรื่องของกล้องการ์ดใหญ่นะครับการ์ดใหญ่นะก็มีของ SD card เหมือนกันนะครับความแตกต่างระหว่างตัว Pro กับตัว Extreme ธรรมดานะมันจะมีทั้งหมด 2 ตัว จริงๆมันมีตัวการ์ดเงินอีกนั่นนี่นะมันจะมีหลายตัวมากๆนะแต่ตัวที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัว SanDisk Extreme Pro ตัวนี้นะครับเป็นสีดำๆนะเอาง่ายคือมันเป็น Extreme Pro ตัวดำแล้วก็จะมีตัวทองครับเป็นตัว Extreme ธรรมดา ที่ไม่ได้เป็นตัว Pro นะสองตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เอาง่ายๆเลยว่าในเรื่องของ read and write เรามาทำความรู้จักกันในเรื่องของ read and write ก่อนก็คือ SD card เนี่ยนะครับมันจะมีค่าทั้งหมด 2 ค่าที่เราควรจะดูนะครับ ก็คือ read and write นะครับ ยิ่งค่า 2 ตัวนี้เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ราคาก็จะยิ่งอัพขึ้นไปนะครับ แล้วก็ความเร็วในการ อัปโหลดไฟล์ลงเครื่องคอม transfer ไฟล์หรือแม้แต่การรัวชัตเตอร์เนี่ยแล้วมันจะเซฟภาพลงเข้ากล้องแล้วเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัว Read and Write SD card นะครับผมทีนี้ถามว่าเอ้ยแล้วเราควรที่ใช้ตัวไหนดีนะในปัจจุบันนะผมแนะนำว่าให้ซื้อตัว Extreme Pro ไปเลย ในราคาไม่ถึงพันในตัวรุ่น 64 กิกนะถ้าเป็นตัว Extreme ธรรมดานะครับการ์ดมันแบบดูเท่ใช่ไหมมันเป็นแบบตัวสีทองสีทองอะไรเงี้ยแต่ read เนี่ยมันน้อยกว่าตัว Extreme Pro นะครับก็ชื่อแบบคือเราฟังเราก็รู้แล้วอะว่าเฮ้ยไอเนี้ยตัว Pro ตัวเนี้ยตัวธรรมดา มันไม่ได้อยู่ที่สีนึกออกไหมคือไอ้ตัวเนี้ยผมซื้อมาเพราะว่ามัน128กิกแล้วก็ตอนนั้นมันช่วงลดราคาด้วยนะครับผมก็เลยซื้อมาใช้ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าข้อเสียของตัวนี้นะครับก็คือว่าด้วยความที่ read มันต่ำเนี่ยเวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับมันจะแบ่งไฟล์เป็นไฟล์ละ4กิกนะครับอย่างสมมติว่าผมอัดวิดีโอคลิปนี้อยู่นะครับอาจจะอัดมา 20 นาทีเนาะเป็นไฟล์ใหญ่แบบ Full HD 60 เฟรม OI อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใช้ตัว Extreme หรือว่าค่า read ที่มันต่ำๆเนี่ยนะครับมันจะแยกคลิปวิดีโอให้เป็น part เป็น part เป็น part นะ part ละ4กิก4กิก4กิกแล้วมันก็จะตัดอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งก็นั่นก็คือข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปย้อมสีใช่ไหมแล้วก็หรือว่าเอาไปตัดอะไรเงี้ยไฟล์มันจะแบ่งเป็นไฟล์ย่อยเยอะมากๆนะครับแล้วมันอาจจะเกิดการผิดพลาดในเรื่องของการดึงไฟล์ลงได้อะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Extreme Pro ที่มีค่า read เยอะหน่อยเนี่ยมันก็จะสามารถอัดคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยได้เกิน4กิกะบิตนะครับผมกิกะบิตหรือกิกะไบต์นะประมาณนั้นอ่ะมันก็คือมันจะดีกว่าในส่วนของวิดีโอตรงนี้คือมันเรื่องมันลึกอะถ้าเกิดว่าจะให้พูดนะเอาง่ายๆก็คือว่าเวลาคุณซื้อ SD card เนี่ยคุณดูว่าอย่างแรกว่าเอ้ยความจุคุณอยากได้เท่าไหร่ผมแนะนำขั้นต่ำ64 อย่าไปซื้อ 32 หรือว่า 16 กิกนะครับเพราะว่ามันไม่พอใช้อย่างแน่นอนซื้อ 64 ไปเลยนะครับเหลือๆเผื่อๆไปเลยเพราะว่า 64 กิกในตลาดเนี่ยมันราคาก็ประมาณ 600-700 นะของ SanDisk นะครับถ้าเกิดว่าเป็นของ Samsung พวก EVO อะไรเงี้ยราคามันก็จะแพงขึ้นไปหน่อยแต่ว่า Read and Write ก็จะเยอะกว่าแต่ว่ามันก็เกินตัวกว่าที่เราจะใช้นึกออกปะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องของ SD card นะครับในเรื่องของการ transfer ไฟล์ความเร็วในการ transfer อะไรเงี้ยมันอยู่ที่ card reader ด้วยอยู่ที่คอมคุณด้วยอยู่ที่ hub ของ USB มันเป็น gen ไหนด้วยนะครับมันอยู่ที่องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่า SD card ราคาไม่เกิน 1,000 เนี่ยโอเคละสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นช่างภาพสายวิดีโอหรืออะไรต่างๆนานาที่ไม่ได้ทำ production จริงจังนะราคา 700-800 อะไรเงี้ยผมว่าก็โอเคละนะความจุขั้นต่ำที่ผมแนะนำนะ 64 กิกนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะจุไปกว่านั้นสำหรับสายวิดีโอผมแนะนำให้เป็น 128 กิกนะครับให้ซื้อตัว Extreme Pro นะอย่าซื้อตัว Extreme นะครับให้ซื้อ Extreme Pro 128 กิกนะมันก็จะ จุไฟล์ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะไม่แตกไฟล์ย่อยเยอะเนาะอ่ะนะซึ่ง SD card เนี่ยใน type ของการ์ดของกล้องเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ เอาแค่กล้องใหญ่นะ มันจะมี CF Express นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ SD card ตัวธรรมดานี่แหละ CF Express เนี่ยก็จะเป็นการ์ดใหญ่ที่อยู่ในกล้องของ Canon R5 นะครับ ที่เป็นการ์ดอันใหญ่ๆ อันเบ้อเร่อเลยอะเออที่มันราคาหมื่นสองหมื่นอะเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้ อันนั้นก็จะเป็นการ์ดใหญ่ ถามว่าทำไมถึงต้องการ์ดใหญ่ขนาดนั้น เพราะว่ามันมีค่า read and write เยอะสำหรับคนที่เป็นช่างภาพมือใหม่อาจจะงงก็คือพูดตามภาษาบ้านๆก็คือว่าการ์ดใหญ่อันนั้นอ่ะมันเอาไว้สำหรับไฟล์ที่มันใหญ่ขึ้น ถ่ายวิดีโอ 8K 4K อะไรก็ตามที่เป็นไฟล์ใหญ่และต้องการการอ่านค่าที่มันเร็วนะครับ มันก็จะใช้เป็น CF Express นะ ซึ่งราคาเนี่ยมันก็ประมาณหมื่นกว่าบาท 20,000 กว่าบาท ซึ่งมันเป็นราคาปกติตามท้องตลาดเลยนะสำหรับตัว CF Express นะครับผมก็ยังไม่ได้นิยมในปัจจุบัน แต่ว่ามันจะนิยมในกล้อง cinema นะครับ กล้องพวกถ่ายหนังอะไรเงี้ยส่วนมากเขาก็จะใช้เป็น CF Express แต่ถ้าเกิดว่าจริงจังไปกว่านั้นหน่อยเนี่ยเขาก็คือต่อเท่ากับ SSD เป็นลูกเป็นลูกเลยนะครับ แบบถ่ายมาแล้วก็โหลดเข้า SSD เลยอะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นกล้องระดับ cinema แต่ว่ากล้องของเราในปัจจุบันที่เป็นกล้องถ่ายภาพหรือกล้อง mirrorless อะไรเงี้ยนะครับ ราคา 50,000 หรือแสนนึงเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เป็น SD card ซะส่วนใหญ่นะ ยังไม่นิยมในส่วนของ CF Express นะ ซึ่ง SD card เนี่ยก็จะเป็น type ที่ 2 ต่อจาก CF Express SD card จริงๆมันมีมานานมากแล้วแหละนะ แต่ว่าตอนนี้มันจะเป็น UFS 3 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นตัว 3 ละนะครับ ไอตัว SD card ทุกปัจจุบันทุกวันนี้มันก็จะเป็น CFS 2 นะ น่าจะเป็น Gen 2 อยู่ ถ้าเป็นตัวใหม่ๆก็จะเป็น Gen 3 นะครับ ความแตกต่างก็คือในเรื่องของแบบ Gen 3 มันก็จะแบบดีกว่านิดนึงอ่ะในเรื่องของความเร็วความอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสเรื่องของ 3 หรือ 2 นะครับ แต่สิ่งที่คุณควรซีเรียสในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็คือในเรื่องของคลาสของ SD card นะครับ ฟังไม่ผิดครับ SD card ของเราในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งเป็นคลาสนะครับ คลาสก็คือตัวเลข 10 ที่อยู่บน SD card มันบ่งบอกถึงอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคลาสต่ำกว่าคลาส 10 เนี่ยนะครับ เวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับ มันจะถ่ายได้แค่บางทีล็อกอยู่ 15 นาที ล็อกอยู่ 10 นาที หรือบางทีล็อกอยู่ 3 นาที ผมเคยเป็นเมื่อสมัย 5-6 ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่เล่นกล้องใหม่ๆ แล้วยังไม่ได้มีข้อมูลนะครับใน YouTube ในอะไรเงี้ยนะ มันไม่ได้มีสื่อเหมือนทุกวันนี้นะ ก็แบบงงว่าเฮ้ย SD card ที่มันติดมากับกล้องเนี่ยเวลาเราซื้อกล้องเนาะร้านค้ามันก็จะแถม SD card มา เฮ้ยทำไม SD card อันนี้ทำไมใช้แล้วทำไมมันถ่ายวิดีโอได้ 3 นาทีวะกล้องกูพังหรือเปล่า คือตอนนั้น panic มากหนูบอกว่าเพราะผมซื้อกล้องมาตอนแรกผมจะเอามาถ่ายวิดีโอลง YouTube อะไรเงี้ย แล้วแบบเฮ้ยทำไมกล้องกูมันถ่ายได้แค่ 3 นาทีแล้วมันตัดวะทำยังไงก็แบบก็ตัดถ่ายแบบ HD หรือถ่ายอะไรแม่งก็ตัดเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ก็แบบโพสต์ลงไปในกลุ่มนะครับ แบบว่าถามพี่ๆเขาอะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครตอบนะตอนนั้นนะก็เลยแบบเอ้ยลองไปหาข้อมูลใน Google คือหานานมากเป็นอาทิตย์อะเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยอ๋อเออฝรั่งมันตั้งกระทู้ไว้ว่าเอ้ยเป็นเพราะว่า SD card มันคลาสต่ำตอนนั้น SD card ที่ผมแถมมานะมันเป็นตัวคลาส3อะเออนะครับแล้วแบบเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ว่า SD card มันมีคลาสด้วย นอกจากมี Gen แล้วใช่ไหมมี Gen ยังมีคลาสสิกแล้วแบบโหต้องศึกษาแล้วว่ะอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายวิดีโอนะครับ SD card ที่คุณควรซื้อนะครับควรจะเป็นคลาสสิกนะครับคลาสสิกก็ผมมี insert ขึ้นมาให้นะครับเป็นตัวที่อยู่ข้าง SD card เลยทุกรุ่นมันจะต้องมีคลาสบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Sony ของ ZEISS ของอะไรต่างๆนานานะครับจะเป็น Samsung หรือเงี้ยมันจะมีคลาสบอกนะครับซึ่งในปัจจุบันจริงๆแล้วเนี่ยปี 2021 เนี่ย SD card เนี่ยตามท้องตลาดอะมันเป็นคลาสสิกหมดแล้วแหละแต่ว่ามันก็เผื่อไว้สำหรับแบบคนที่ซื้อกล้องแล้วเขาแถม SD card ไอ้คลาสต่ำๆมาให้เนี่ยนะครับก็ไม่ควรที่จะไปใช้ถ้าถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมันก็ถ่ายได้ครับแต่ว่าคุณจะกดรัวไม่ได้นะพอรัวปุ๊บเนี่ยมันปกติอะสมมติว่ากล้องคุณรัวได้10เฟรมต่อวินาทีใช่ไหมมันก็อาจจะรัวได้แค่แบบ4เฟรม5เฟรมอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันก็จะแบบหมด buffer ละนะเพราะว่า SD card มันอ่านไม่ทันมันเขียนไม่ทันนะครับผมก็แนะนำว่าให้คลาสสิกไปเลยนะณปัจจุบันก็คงคลาสสิกหมดแล้วแต่พูดเผื่อไว้สำหรับคนที่แบบคิดว่าผมมี SD card แถมมากับร้านค้าให้อะไรเงี้ยแบบใช้งานได้ไหมนะครับก็ส่วนมากก็ใช้งานไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าร้านค้าไหนเขาใจดีเขาคงแถมคลาสสิกมาให้แบบ8กิก16กิกอะไรประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของ SD card นะครับจริงๆมันก็จะมีในเรื่องของการใช้ Dual Slot อะไรเงี้ยนะก็ผมว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรนะวันนี้มาพูดมาอธิบายให้ฟังว่าเฮ้ย SD card เนี่ยเราควรเลือกแบบไหนดีจริงๆไม่จำเป็นที่ต้องเลือก SanDisk ก็ได้ครับเลือก Samsung ก็ได้เลือก Sony เลือกอะไรก็ตามงบตามที่เราได้ใช้งานนั่นแหละนะครับแต่ว่าคือคลิปนี้ผมมั่นใจว่าคนที่มาดูเนี่ยส่วนมากจะเป็นมือใหม่ซะมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นช่างภาพมืออาชีพหรือว่าคนที่เขาใช้งานเป็นอยู่แล้วเนี่ยเขาจะมีวิธีการเลือก SD card ของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปสำหรับไกด์คนที่อาจจะเพิ่งมาเล่นกล้องหรือว่าอาจจะเพิ่งเข้าวงการอะไรเงี้ยหรืออาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยเกี่ยวกับเรื่อง SD card อะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจในการเลือก SD card ของคุณแล้วกันนะจริงๆเราควรที่จะใส่ใจกับเรื่อง SD card นะครับนอกจากกล้องนอกจากเลนส์ที่แพงๆที่มันทำหน้าที่ของมันได้ดีแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของ Memory หรือ SD card ของเรานะครับควรเลือก SD card ให้เหมาะกับงานซื้อแพงเกินตัวไปก็ไม่ดีนะครับมันก็อาจจะไม่คืนทุนหรือขาดทุนได้หรือว่าแบบซื้อกากไปมันก็ไม่ดีนะครับเวลาเอาไปใช้งานอะไรเงี้ยมันก็งัดประสิทธิภาพของกล้องของเลนส์ของเราออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับผมนะก็ลองเลือก SD card แบบที่คุณชอบดูแล้วกันนะครับผมก็มาทำคลิปรีวิวนะครับตามประสบการณ์ที่ผมได้ใช้งานมานะอาจจะมีข้อมูลอะไรที่มันตกหล่นไปนะครับก็ขออภัยณที่ด้วยแล้วกันนะครับผมหากชอบคลิปอะไรอย่างนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ